สวัสดีครับ วันนี้ จะพาเพื่อนๆนะครับ ทำบุญกันนะครับ จะทำไก่ผัดขิงไปทำโรงทานนะครับ ที่บ้านหัวดอนน้อยนะครับ อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ส่วนผสมมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ นี่เป็นพริกหยวกนะครับ เห็ดหูหนู ขิง ขิงก็ใช้เยอะหน่อยนะครับ เป็นขิงอ่อนนะครับหอมๆ อันนี้เป็น หอมหัวใหญ่ใช้เยอะหน่อยนะครับ หอมหัวใหญ่ ส่วนผสมของเราก็มีแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นไก่ของเรานะครับ เป็นไก่หั่นชิ้นนะครับ ถุงละห้าโลนะครับ ผมใช้สองถุงก็สิบโลนะครับ เราต้องนำมาลวกก่อนนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะให้กลิ่นคาวของไก่ ออกให้หมด แล้วก็ ความมันก็จะได้ลดลงนะครับ เวลาทานแล้วมันก็จะได้อร่อยนะครับเพื่อนๆ แบบนี้นะครับ เราไปดูขั้นตอนการทำต่อไปเลยครับ เติมน้ำมันลงไปในกระทะนะครับ แล้วก็รอน้ำมันให้ร้อนแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นก็ ใส่กระเทียมลงไปนะครับ ผัดกระเทียมให้หอมนะครับ เติมพริกนิดนึงครับ ผัดพริกกับกระเทียมให้มันหอมนะครับ เกิดความหอมแล้วก็ ค่อยใส่ไก่ลงไปผัดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปครับ แล้วก็ผัดให้หอมครับ เราปรุงรสกันเลยครับ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อแต่งสีให้สวยงามครับ เติมซอสฝาเขียวลงไปครับ พอประมาณนะครับ ผงชูรสครับ เติมน้ำตาลครับ แล้วก็เพิ่มน้ำมันหอยเข้าไปครับ เพิ่มรสชาติความอร่อยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เมื่อไก่ของเราสุกแล้วก็เติม ขิงลงไปเลยนะครับ เติมขิงลงไปนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ แล้วก็เติมหอมใหญ่ครับ หอมใหญ่กับพริกหยวกลงไปครับ ก็ใส่ต้นหอมซอยนิดนึงครับ เพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงามครับ คนให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ เมื่อคนเข้ากันเสร็จแล้วก็ชิมรสดูนะครับ ตามชอบครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกเมนูนึงนะครับ ไก่ผัดขิงของเราก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ น่าทานไหมครับ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่องรักษ์ธาตุพนมให้ผมด้วยนะครับ อาหารที่เราจะนำไปทำโรงทานบุญกฐิน วัดบ้านหัวดอนของเราก็เสร็จแล้วนะครับ มีไก่ผัดขิงนะครับ แล้วก็นึ่งฟักทองนะครับ เพื่อนๆที่ชมคลิปอยู่ก็ไปร่วมทำบุญกับผมได้นะครับ วันนี้ ได้บุญด้วยกันนะครับ
ก่อตั้งสร้างไว้ ก็ได้รับการ ปรับปรุงพัฒนามาด้วยสายทานศรัทธาของพ่อแม่พี่น้อง
บรรยากาศที่โรงทานครับ โรงทานบุญกฐินบ้านหัวดอน
พุทธศาสนิกชน มาโดยตลอดจนมาถึงจุดนี้มือนี้กะ เป็น ที่เจริญรุ่งเรือง เป็นสถานะบุญของพ่อแม่พี่น้อง ทุกที่ทุก แห่งนะครับ ได้มาร่วมตอนนี้ที่วัดเทพนิมิตร ถ้าพี่น้องเดินทางเข้ามาแล้วก็จะพบกับ เป็นคณะกรรมการบ้านเมืองเพิ่นได้ประดับประดาครูบาอาจารย์เพิ่นได้ประดับประดาตกแต่ง มีด้วยธงทิวธงธรรมจักร ธงชาติ ประดับประดาในเต็นท์ในโดยเฉพาะองค์ ประธานใหญ่ องค์มหากัสสปะที่ตั้ง เพื่อหลายทั้ง รวมจากสถานะบุญเพื่อพี่น้องได้มาบำรุงวัดว่าพระศาสนา บำรุงถาวรวัตถุ ให้ได้รับการพัฒนาให้ได้รับการ พัฒนาเจริญรุ่งเรืองมั่นคง อยู่กับบ้านกับเมืองอยู่กับ